สดชื่นไหมครับ สดชื่นไหมครับ
สดชื่นนะ
สดชื่นไหมคะ
สดชื่นนะ
สดชื่นค่ะ อืม สดชื่นไหมคะ
สดชื่นค่ะ
อืม veeji ทานอะไรคะ ทานอะไรคะ veeji ทานอะไรเฉา
ทานได้
เฉาก๊วยเออเฉาก๊วยค่ะ อืม เฉาก๊วยค่ะ อืมสดชื่นไหมคะ
สดชื่นค่ะ
อืมแล้ววันนี้มีการบ้านไหมคะ มีการบ้านไหมคะ อืม ทานขนมแล้วทำการบ้านนะคะ ทำงานบ้านนะคะ กินขนมแล้วทำงานบ้านนะคะ ไม่ทำเหรอคะการบ้านทำไหมคะ
ไม่ทำค่ะ
เฮ้ยไม่ทำเดี๋ยวคุณครูว่านะคะ ทำไหมคะ
ยำ
อืมทำสิกินขนมเสร็จต้องทำงานบ้านนะคะโอเค
ไม่ทำ
ทำไม่ทำไม่ได้ดิคะ โอเคทำการบ้านนะโอเคไหม
จะทำไม่เท
ไม่โอเคเหรออืม ไหนไม่โอเคไม่โอเคทำโอเคดิโอเคนี่โอเค โอเคทำการบ้านนะโอเค อืม อันนี้มันอันนี้มัน very good ไหมคะ
หยุด
อะไรนะ
หยุด
very good ป๊าป๊าถามอันนี้ very good ไหม
หยุด
ไม่ติดต้อง very good
นั้นแม่หยุด
very good
แม่หยุด
เออ